ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านดร.ก้องเกียรติ กิตติวัฒนาวงศ์ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีครับที่ผมจะได้มีโอกาสมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับของสัตว์ทะเลหายาก แล้วก็ประสบการณ์ในการใช้อากาศยานไร้คนขับในการทำงานเกี่ยวกับสัตว์ทะเลหายากครับ เริ่มด้วยภาพนี้นะครับ ซึ่งเป็นภาพที่บางคนอาจจะคิดว่าเป็นปลาทูนะครับ แต่จริงแล้วคือวาฬขนาดใหญ่ประมาณ 10 เมตรนะครับ วาฬตัวนี้ชื่อว่าวาฬบรูด้าบารินอปเทล่าอีดีไนนะครับ สาเหตุที่ผมเอาภาพที่ขึ้นมาโชว์ครั้งแรกเนี่ย เพราะว่างานของสัตว์ทะเลหายาก โดยเฉพาะงานสัตว์ทะเลเลี้ยงลูกด้วยนมเนี่ยเรามีความรู้เกี่ยวกับเขาได้ ก็เพราะว่ามีสัตว์ทะเลเลี้ยงลูกด้วยนมเนี่ยเข้ามาเกยตื้นนะครับ จากความรู้อันนี้ครับ การที่สัตว์ทะเลเข้ามาเกยตื้นเนี่ยทำให้เราได้รับความรู้ในการจำแนกชนิดของสัตว์ทะเลต่างๆเข้ามานะครับ เป็นเวลามากกว่า 25 ปีนะครับ ที่เราได้ทำการศึกษาวิจัยซากสัตว์ที่เข้ามาเกยตื้นตลอดน่านน้ำของประเทศไทยนะครับทำให้เราทราบว่า ในประเทศไทยมีสัตว์ทะเลเลี้ยงลูกด้วยนมเกือบ 30 ชนิดนะครับ ซึ่งเทียบเท่ากับ 1 ใน 3 ของสัตว์ทะเลเลี้ยงลูกด้วยนมที่พบทั้งหมดทั่วโลกนะครับ และสัตว์ทะเล ตัวสุดท้ายที่เราเพิ่งค้นพบก็คือวาฬมิงกี้เวลนะครับ ซึ่งเป็นวาฬขนาดเล็กนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่พบ เมื่อในปีนี้เองนะครับ แล้วก็มีการ ยืนยันชนิดนะครับ โดยเทคนิคทางด้าน DNA นะครับ โดยทั่วไปเนี่ยสัตว์ทะเลหายากเมื่อเป็นสัตว์ทะเลที่ได้รับการคุ้มครองแล้วนะครับ เราก็มีความจำเป็นที่จะต้องศึกษาเกี่ยวกับสถานภาพของมันว่ามันมีจำนวนประชากรเพิ่มขึ้นหรือลดลงมากน้อยแค่ไหน ถ้าเพิ่มขึ้นก็เป็นสิ่งที่ดี ถ้าลดลงเนี่ยเราก็ต้องสาเหตุของการลดลงแล้วทำการป้องกันแล้วก็ช่วยเหลือทำให้ทำการฟื้นฟูให้สัตว์ทะเลมีจำนวนมากขึ้นนะครับ โดยเทคนิคปกติที่เราใช้เนี่ยเราก็จะใช้การสำรวจทางเรือนะครับ เรียกว่า distance sampling นะครับ แต่ว่าเทคนิคอันนี้นะครับ มันก็ใช้ได้เฉพาะกับสัตว์บางประเภทที่มันจะโผล่พ้นน้ำนะครับ ในขณะที่ สัตว์หลายตัวนะครับ มันก็จะโผล่พ้นน้ำลักษณะนี้เราก็จะใช้เทคนิคที่ ถ่ายภาพเพื่อจดจำลักษณะลำตัวเนี่ยในการระบุตัวตน แล้วก็ใช้เทคนิคในการประเมินจำนวนประชากรนะครับ จะเห็นว่าการประเมินจำนวนประชากรของสัตว์ทะเลหายากเนี่ย มันทำได้ค่อนข้างจะยาก แล้วก็มีข้อจำกัดหลายๆด้านนะครับโดยเฉพาะในกลุ่มของสัตว์ที่ค่อนข้างจะ ขี้อายต่อเรือนะครับเราจะโอกาสการสำรวจทางเรือเนี่ยเราจะไม่สามารถพบเข้าได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเทคโนโลยีของการสำรวจจากอากาศตัวนี้ก็จะเป็นส่วนสำคัญในการที่จะศึกษาจำนวนประชากรตัวนี้นะครับ โดยปกติเนี่ยตั้งแต่ปี 2554 ก็ 10 กว่าปีมาแล้วนะครับ เราก็มีการใช้เครื่องบินในการสำรวจ เป็นเครื่องบินที่ ซึ่งต้องอาศัยความชำนาญของตัวไพลอตในการที่จะบินเป็นทรานเซก ดังภาพตรงนี้นะครับแล้วก็ทำการนับและจำนวนประเมินจำนวนประชากรนะครับ แต่ว่าด้วยเทคโนโลยีเทคนิคของการบินสำรวจก็มีข้อจำกัดในเรื่องของงบประมาณเรื่องของความชำนาญเรื่องของเครื่องบินที่นำมาใช้นะครับ ก็เป็นความใฝ่ฝันอันหนึ่งของผมหรือของทีมงานนะครับที่พยายามที่จะหาโอกาสที่จะได้ภาพมุมสูงขึ้นมานะครับย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 11 ปีที่แล้วนะครับ เราก็พยายามที่จะใช้ประสานงานกับกรมอุตุนิยมวิทยานะครับในการใช้บอลลูนตรวจอากาศนะครับติดตั้งกล้อง GoPro นะครับเพื่อสำรวจตัวสัตว์ทะเลหายาก แต่ข้อมูลที่ได้ก็ยังไม่ค่อยได้ผลเป็นที่น่าพอใจนักนะครับ จนกระทั่ง เมื่อปี 2559 ภาพครั้งแรกที่เราใช้ multi-rotor drone นะครับในการที่จะถ่ายภาพของโลมาปากขวดนะครับซึ่งเป็นโลมาปากขวดที่จังหวัดภูเก็ตนะครับซึ่งตรงนี้จะมีตัวจ่าฝูงตัวหนึ่งนะครับ ถ้าเราสังเกต ตัวนี้นะครับเขาก็จะมีพฤติกรรมในการที่จะตีหาง ขอสไลด์ถัดไปเลยก็ได้ครับ ในครั้งที่สองนะครับ ต่อมาในอีกปีหนึ่งถัดมานะครับตอนนั้น ด้วยเทคโนโลยีของตัวโดรนที่มีพัฒนาในเรื่องของการบินเป็น transect ได้นะครับบินแบบอัตโนมัติได้นะครับทำให้เราสามารถจะสำรวจ สัตว์ทะเลโดยเฉพาะกลุ่มของพยูนได้อันนี้ก็เป็นภาพครั้งแรกในประเทศไทยเลยนะครับที่เราสามารถที่จะมีภาพของตัว เห็นภาพของ ตัวพยูนวัยรุ่น3ตัวนี้เล่นกันแล้วก็อยู่ในแหล่งหากินที่เป็นแหล่งหญ้าทะเลนะครับ ถัดไปเลยครับ นอกจากเรื่องของตัวการสำรวจตัวสัตว์ทะเลโดยดูระบุชนิดแล้วก็จำนวนประชากรแล้วนะครับ ในปี 2562 นะครับเราก็มีโดยสมาคมไทยเวลนะครับก็ใช้ อากาศยานมัลติโรเตอร์นะครับในการเก็บลมหายใจของวาฬนะครับ ตัวลมหายใจนี่บอกอะไรลมหายใจเนี่ยในตัวของเขาเนี่ยก็จะมี DNA ของตัววาฬตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นการเก็บลมหายใจจากวาฬตัวนี้ก็จะทำให้เราสามารถจะวิเคราะห์ระบุตัวตนแล้วก็จำนวนประชากรแล้วก็ เปรียบเทียบประชากรของวาฬได้นะครับ ถัดไปเลยครับ ในภาพตัวนี้ก็จะเป็นภาพครั้งแรกในประเทศไทยอีกเช่นเดียวกันนะครับที่เรามีการ ได้ข้อมูลของวาฬชนิดเรียกว่าวาฬโอมูระนะครับซึ่งเป็นสัตว์สงวนของประเทศไทยนะครับในภาพนี้เราจะเห็นพฤติกรรมการกินอาหารของแม่วาฬกับลูกวาฬนะครับเราเห็นการกินอาหารโดยการตะแคงข้างของวาฬตัวนี้ครับออกไป ลักษณะเด่นของวาฬโอมูระตัวนี้ครับปกติเนี่ยเราก็เห็นจากด้านข้างเป็นหลักเมื่อมีการสำรวจทางเรือแต่ข้อมูลจากการสำรวจทางอากาศเนี่ยครับก็จะทำให้เราสามารถเห็น ร่องรอย ลวดลายบนลำตัวอย่างชัดเจนนะครับของวาฬโอมูระตัวนี้ครับซึ่งมีความแตกต่างจากวาฬบรูด้าอย่างมากนะครับ ในสไลด์อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ อีกครั้งแรกเหมือนกันที่เราสามารถบันทึกภาพของฉลามวาฬนะครับ ในภาพตัวนี้ครับตัวฉลามวาฬก็จะเป็น ว่ายน้ำคล้ายกับลูกอ๊อดนะครับ เมื่อเปรียบเทียบขนาดของเรือเราก็สามารถวัดความยาวของตัวฉลามวาฬตัวนี้ได้และจากลวดลายบนลำตัวนะครับ ที่เป็นจุดสีขาวๆเนี่ยก็จะเป็นลักษณะที่เราใช้ในการจำแนก ตัวตนของเขาว่าเป็นตัวไหนนะครับเปรียบเทียบเพราะฉะนั้นฐานข้อมูลที่ได้จากการถ่ายภาพทางอากาศตัวนี้ก็ทำให้เราระบุตัวตนของตัวฉลามวาฬตัวนี้ได้นะครับ ในกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งที่เราใช้ในการทำงานก็คือตัวนี้เป็นภาพของการช่วยชีวิตของวาฬหัวทุยนะครับหรือสเปิร์มเวลนะครับหลังจากที่เราทำการรักษาประมาณ 2-3 วันนะครับแล้วก็ปล่อยลูกวาฬตัวนี้ไปนะครับ ภาพมุมสูงก็แสดงให้เห็นเรื่องของการ ความสามารถในการว่ายน้ำของลูกวาฬตัวนี้นะครับ จากการที่เราเฝ้าสังเกต ในระยะเวลา 1-2 วันนะครับเราไม่พบลูกวาฬตัวนี้เข้ามาเกยตื้นอีกเลยก็เราสันนิษฐานว่าลูกวาฬตัวนี้น่าจะสามารถเข้าไปรวมกลุ่มกับตัวฝูงของเขาได้นะครับ ภาพอันนี้ จริงๆแล้วต้องการนำเสนอตัว ภาพ จริงๆแล้วภาพด้านบนตัวนี้ครับเป็นภาพกับเรือตัวนี้เป็นภาพที่เราได้จากนักท่องเที่ยวในปี 2564 นะครับหลังจากที่โดรนเริ่มมีการใช้งานอย่างแพร่หลายนะครับก็มี นักถ่ายภาพนักท่องเที่ยวคนหนึ่งก็ส่งภาพตัวนี้มาบอกว่าเป็นตัวอะไรไม่รู้ จากภาพเฉพาะตรงนี้นะครับเราอย่าเพิ่งไปมองภาพตรงนี้นะครับภาพตรงนี้ก็แสดงให้เห็นว่ามันมี สัตว์ คล้ายกับตัวประหลาดอะไรเข้ามานะครับแต่ข้อมูลจากการที่เราไปถ่ายโดรนยืนยันนะครับเราก็พบว่าตรงนี้ก็เป็นเพียงแค่ ทางมะพร้าวนะครับตามภาพนี้ อันนี้ก็เป็นทางมะพร้าวเพราะฉะนั้นข้อมูลจากตัวโดรนตัวนี้มันก็ ต้องใช้การเฝ้าสังเกตให้ดีว่ามันเป็นอะไรนะครับ ในอดีตนะครับเมื่อประมาณ 5 ปีที่แล้ว 6 ปีที่แล้วนะครับเราก็เริ่มใช้เทคโนโลยีของ UAV เข้ามาซึ่งเทคโนโลยีตัวนี้ สมัยก่อนที่เราใช้ก็จะเป็นเทคโนโลยีที่เราต้องใช้คนผลักดันออกไปในแนวระนาบนะครับ แล้วก็ตอนที่จะ เอาเครื่องลงมานะครับแล้วก็ต้องกางร่มชูชีพแล้วก็ไอ้กางร่มนะครับแล้วก็ใช้การรับออกมานะครับหลายๆครั้งเราจะพบว่าตัว UAV ของเราไปตกอยู่ตามพุ่มไม้ทำให้เจ้าหน้าที่จะต้องไปเดินไปเก็บไปปีนไปเก็บนะครับ แต่ด้วยเทคโนโลยีของ VTOL หรือ Vertical Take Off and Landing นะครับที่ถูกใช้งานเมื่อประมาณเริ่มเอามาใช้งานในปีถัดมาในการศึกษาวิจัยนะครับก็จะทำให้เราได้ข้อมูลในเรื่องของการศึกษาวิจัยได้มากขึ้นครอบคลุมพื้นที่ได้มากขึ้นมากกว่าโดรนที่เป็น multi-rotor เป็น 10 เท่านะครับ ข้อมูลที่ได้ก็เป็นการเปิดเผยครั้งแรกในโลกที่ เราสามารถที่จะวัดขนาดของตัวพยูนนะครับการวัดขนาดของตัวพยูนได้เนี่ย ทำให้เราสามารถที่จะรู้จักโครงสร้างประชากรของเขานะครับทำให้รู้ว่ากลุ่มประชากรของพยูนที่จังหวัดตรังเนี่ยครับมีแม่ลูกอยู่ประมาณ 7% นะครับโดยแม่เนี่ยจะมีอายุอยู่ระหว่าง 10-34 ปีในขณะที่ลูกจะอยู่กับแม่ประมาณ 2 ปีนะครับ และจุดที่เป็นส่วนสำคัญในการตัดสินใจก็คือข้อมูลจากที่ผ่านมาทำให้เราแน่ใจในเทคโนโลยีของอากาศยานไร้คนขับที่เป็น VTOL UAV นะครับ ทางกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งก็ได้สั่งซื้อจำนวน 4 ลำเพื่อใช้งานปฏิบัติอย่างจริงจังในการภารกิจสำรวจสัตว์ทะเลหายากและก็ภารกิจอื่นๆของกรมทรัพยากรนะครับ ผมอยากจะเล่าเรื่องอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องของเกี่ยวกับมาเรียมหลายท่านอาจจะรู้จักมาเรียมนะครับที่ว่า เป็นลูกของพยูนที่กำพร้านะครับเราจะเห็นมาเรียมเนี่ยครับว่ายตาม เรือคายักตรงนี้ซึ่งเขาคิดว่ามาเรียมคิดว่าเรือคายักนี้ก็คือแม่ของเขานะครับ ทางทีมที่เป็นความสำเร็จครั้งแรกในโลกที่ทางทีมเจ้าที่เนี่ยสามารถที่จะดูแลพยูนลูกพยูนเนี่ยในแหล่งธรรมชาติได้นะครับเราสามารถเลี้ยงพยูนตัวนี้ได้จนถึงประมาณ3เดือนนะครับ แต่อุบัติเหตุก็เกิดขึ้นนะครับ เราพบว่าจากการผ่าชันสูตรนะครับเราพบว่ามาเรียมมีลักษณะคล้ายกับถูกกำปั้นนะครับทุบอยู่บริเวณตรงท้องของเขานะครับ ซึ่งตอนนั้นเราก็ไม่แน่ใจว่ามันสาเหตุจะเกิดจากอะไรนะครับแต่เทคโนโลยีของอากาศยานไร้คนขับก็เฉลยคำตอบนะครับในภาพตัวนี้เราจะเห็นพยูนนะครับที่เข้ามาหากินอยู่แล้วก็ ครับ ก็จะมีพยูน ตัวหนึ่งนะครับที่อยู่ตรงกลางแล้วก็มีพยูนที่กำลังว่ายเข้ามาตัวนี้ครับนี่เป็นพฤติกรรมของพยูนที่ดูเหมือนจะเป็นสัตว์ที่รักสงบนะครับแต่ในความเป็นจริงเนี่ยเขามีอาณาเขตของเขาพยูนตัวนี้ สายตาเขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่เขาจะพุ่งโจมตีในครั้งแรกไปผิดเป้าไปเป้าหมายครั้งแรกหลังจากนั้นเขาพบเป้าหมายเนี่ยครับพยูนตัวนี้ก็ว่ายตามพยูนอีกตัวหนึ่งเข้ามาที่เข้ามาอยู่ในเขตของเขานะครับ หลังจากที่พยูนเข้ามาใกล้ถึงตัวนะครับก็จะทำการชาร์จพยูนตัวนี้ นะครับ แม้พยายามพยูนตัวนี้ก็พยายามว่ายหนีแต่ตัวนี้ก็ เข้าไปโจมตีนะครับ ครับ สิ่งที่เกิดขึ้นช้าๆนะครับก็คือพยูนตัว ล่างตัวขวาเนี่ยครับเข้าไปโจมตีพยูนอีกตัวหนึ่งบริเวณท้องนะครับแล้วก็ทำให้พยูนตัวนี้ พุ่งขึ้นมาเหนือน้ำนะครับนั่นจึงเป็นสาเหตุเช่นเดียวกับมาเรียมที่เสียชีวิตนะครับที่ทำเป็นลักษณะรอยแผลที่เกิดขึ้นข้อมูลทางอากาศยานไร้คนขับก็เป็น สิ่งที่เฉลยคำตอบให้เห็นจากพฤติกรรมของเขานะครับ กลับมาเรื่องของเต่าทะเลสักนิดหนึ่งนะครับ ผมขอเล่าเรื่องเกี่ยวกับเต่าทะเล มีเสียงไหม โดยปกติเราจะคิดว่าเต่าทะเลมีอัตรารอดในธรรมชาติน้อยแค่1 ใน 1,000 ตัวแต่ขอให้ชมวิดีทัศน์นี้สักนิดหนึ่งนะครับก็จะมุมมองหนึ่งของเรื่องของการอนุรักษ์ครับ ครับข้อสรุปในตัวชุดวิดีโอตัวนี้เราพบว่าถึงแม้ว่า เต่าทะเลจะมีอัตรารอดของลูกเต่าน้อยนะครับแต่ในธรรมชาติเนี่ย ถ้าเรารักษาวิถีทางธรรมชาติเนี่ยมันก็สามารถเพิ่มจำนวนประชากรได้อย่างมั่นคงมาเป็นเวลากว่า 65 ล้านปีอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราจริงๆแล้วเราไม่จำเป็นจะต้องการอนุรักษ์ที่ดีที่สุดก็คือการอนุรักษ์ที่ช่วยเหลือตามวิถีธรรมชาติจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในภาพที่เห็นตัวนี้ก็จะเป็นภาพที่เกาะ หูหยงนะครับซึ่งเป็นเกาะ สำหรับ อนุรักษ์เอาไว้เพื่อการ วางไข่ของเต่าทะเลอย่างเดียวนะครับเราไม่อนุญาตให้นักท่องเที่ยวเข้าไปในเกาะที่แห่งนี้นะครับ เพราะฉะนั้นจากข้อมูลจากการสำรวจทางอากาศนะครับก็ทำให้เราทราบว่า พฤติกรรมของการวางไข่ของเต่านะครับตรงนี้ก็เป็นการจำลองไม่ใช่เป็นภาพทางอากาศที่แสดงให้เห็นการเดินขึ้นมาวางไข่ของเต่ามะเฟืองนะครับวางไข่ที่ตรงตำแหน่งไหนแล้วก็ลงไปอีกทางหนึ่งนะครับ ข้อมูลในหลายๆภาพที่เราได้มาเนี่ยเราก็สรุปได้ว่าพื้นที่การวางไข่ของเต่ามะเฟืองจะวางไข่ตรงบริเวณกลางหาดในขณะที่จะเป็นเต่า ตะหนุและเต่าหญ้าเนี่ยครับก็จะวางไข่ตรงบริเวณแนวพุ่มไม้นะครับ โดยปกติเราก็สามารถที่จะใช้การลาดตระเวนนะครับในตอนกลางคืนนะครับโดยการเดินบนหาดรอยเท้าที่เราเห็นก็คือรอยเท้าของเต่าที่ขึ้นและลงนะครับ แต่ข้อจำกัดของการใช้การเดินสำรวจนะครับบนหาดทรายที่เป็นระยะทางมากกว่า 10 กิโลหรือ 15 กิโลของหาดบนแผ่นดินใหญ่เนี่ยก็ทำได้ยากนะครับ เพราะฉะนั้นการเข้ามาของเทคโนโลยีอากาศยานไร้คนขับที่ติดตั้งกล้องตรวจจับความร้อนนะครับเราก็สามารถที่จะบันทึกภาพของแม่เต่ามะเฟืองนะครับที่วางไข่ได้เป็นครั้งแรกในโลกนะครับที่เข้ามาวางไข่เพราะฉะนั้นเทคโนโลยีอันนี้ก็จะเป็นเทคโนโลยีที่ทำให้เรา สามารถที่จะลาดตระเวนเฝ้าระวังเต่ามะเฟืองได้ในอนาคตต่อไปนะครับ นอกจากนี้เรายังสามารถที่จะเอา ภาพตัวนี้เป็นภาพของวาฬที่มีความยาวหัวกะโหลกมากกว่า 2 เมตรนะครับเพราะฉะนั้นการสร้าง digital footprint หรือว่า digital copy ตัวนี้ขึ้นมาจากการผนวกภาพหลายๆอัน เราก็สามารถทำ digital copy เพื่อใช้ในการศึกษาวิจัยการวัดขนาดได้ต่อไปนะครับ ผมขอสรุปว่าเทคโนโลยีของอากาศยานไร้คนขับนะครับ ก็จะเป็นเทคโนโลยีที่มีอนาคต ผมเชื่อว่าเราจะค้นพบสิ่งใหม่ๆ จากการใช้เทคโนโลยีเหล่านี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ผมขอทิ้งท้าย เรื่องเกี่ยวกับความรักของเต่าทะเล ซึ่งอาจจะดูไม่สวยงามนัก ให้เป็นสไลด์สุดท้ายนะครับ เสียง
In my mind, there is nothing left to do but stay behind. Will I find what is wrong about the way I treat my kind?
ครับ ทั้งหมดก็เป็นภาพที่ถ่ายจากภาพมุมสูงโดยใช้ตัว เทคโนโลยีของอากาศยานไร้คนขับครับ ขอบคุณครับ
ขอขอบพระคุณค่ะ